สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมุนตานะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกลือนะครับ แล้วก็ส้มปล่อย ล้างอาถรรพ์ขจัดสิ่งอัปมงคลได้จริงหรือนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้ในเรื่องของวิจารณญาณนะครับ โบราณเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเกลือเนี่ยใช้ในการล้างอาถรรพ์นะครับ ขจัดในเรื่องของสิ่งอัปมงคลนะครับ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ รวมถึงพวกอวิชชาสัตว์มืดมนต์ดำได้ด้วยนะครับ เกลือเนี่ยจะมีสองแบบของในประเทศไทยเราเนี่ยจะมีในเรื่องของเกลือเกลือสมุทรที่ทำมาจากน้ำน้ำทะเล อีกอันหนึ่งเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเกลือสินเธาว์นะครับ ที่ดูดน้ำใต้ดินขึ้นมานะครับ แล้วก็มาวางทำเกลือนะครับ แต่เกลือที่ใช้ในเรื่องของการไล่ในเรื่องของอาถรรพ์ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเกลือสมุทรหรือเกลือที่มาจากน้ำน้ำน้ำทะเลนะครับ การที่จะมาเป็นเกลืออย่างที่เราเห็นได้ทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เขาจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากตั้งแต่การนำน้ำมาแล้วมาผ่านกระบวนการการทำทำเกลือโดยชาวชาวนาเกลือเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการทำนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาพอพอสมควร แต่คนสายมูเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะคนโบราณเนี่ยเขาจะเชื่อว่ากว่าจะมาเป็นเกลือได้เนี่ยเขาต้องผ่านในเรื่องของการในเรื่องของพลังแสงอาทิตย์นะครับ ที่เขาต้องนำน้ำมาตากจนจนกระทั่งตกผลึกเป็นเกลือเนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันจะซึมในเรื่องของซึมซับในเรื่องของพลังนะครับ จากพระอาทิตย์เข้าไว้ในเม็ดเกลือนะครับ และยิ่งเขาทำมาเป็นผงด้วยแล้ว แล้วนำมาอาบด้วยเนี่ย สิ่งพวกนี้จะสามารถนะครับเขาเขาจะไม่ต่างอะไรกับพลังเขาเรียกว่าพลังพลังความร้อนนะฮะ ซึ่งจะทำให้เป็นการขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปไปไปจากตัวได้นะครับ ถ้าโดนกับตัวเนี่ยเขาก็จะนำเกลือนะครับ วิธีการการใช้เกลือเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้เกลือหนึ่งกรัมเนี่ยนะครับ ผสมกับน้ำร้อน แล้วก็ผสมในเรื่องของน้ำเย็นเพื่อให้ได้เป็นเกลือที่มีลักษณะที่อุ่น และจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็นำน้ำมนต์ของพระอุโบสถเนี่ยครับ ที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า สามวัดก็ได้หรือเก้าวัดก็ได้นะครับ เอามาผสม ลงไปเนี่ย แล้วอาบ นะครับ ก็จะทำให้ สิ่งที่ไม่ดีจากตัวเราเนี่ยหลุดออกไปได้นะครับ หรือ ในในกรณีที่เป็นกิจการร้านค้า แล้วเราโดนในเรื่องของอาถรรพ์ที่เขาทำทำมาใส่เนี่ย ไม่ว่าเขาจะใช้ในเรื่องของบาดแตกหรือดินเจ็ดประช้าตะปูเจ็ดเจ็ดประช้าอะไรก็ตามเนี่ย นะครับ เกลือเกลือก็สามารถที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอ่อนในเรื่องของพลัง ลงไปได้ แต่เกลือที่ใช้เนี่ยนะครับก็ควรจะเป็นในเรื่องของเกลือเม็ดนะครับ ผสมกับน้ำมนต์นะครับ มากวัดยิ่งดีนะครับ แล้วนำเกลือเหล่านี้เนี่ยมาโปรยเอาไว้ให้รอบพื้นที่เลย นะครับ จากนั้นทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับก็กวาดแล้วใส่ผ้าขาวนะครับ แล้วเอาผ้าขาวเอาผ้าขาวตัวนั้นเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ ที่ต้นไม้ใหญ่ๆหรือ เอาไปไปไว้ที่วัดนะครับ ก็จะจะช่วยในเรื่องของการลดทอนสิ่งไม่ดีเนี่ยออกไป นะครับ แล้วพยายามทำแบบนี้บ่อยๆนะครับก็สามารถที่จะ ป้องกันในเรื่องของอาถรรพ์ ขจัดในเรื่องของ เอ่อสิ่งอัปมงคลนะครับที่เราถูกกระทำมาจากโดยผู้มีวิชาได้ตรงนี้นะครับ แต่จะให้ดีกว่านั้นอีกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมี อีกตัวหนึ่งก็คือฝักส้มปล่อย ฝักส้มปล่อยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดจะให้ดีที่สุดเนี่ย ให้เก็บ วันเพ็ญเดือนห้าหรือ เอาวันที่มีในเรื่องของพระจันทร์เต็มดวงนะครับ แล้วก็นำฝักฝักส้มปล่อยเนี่ยเอามาตากแดดนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ย ก็ นำในเรื่องของ น้ำเขาเรียกน้ำขมิ้นเนี่ยเข้ามา ละลายละลายผงขมิ้นมาก็ได้ครับก็จะเป็นน้ำน้ำขมิ้นส้มปล่อย แล้วมาผสมกันนะครับแล้วผสมลงไปกับเกลือผสมลงไปกับน้ำมนต์ ก็จะกลายเป็นในเรื่องของ พุทธคุณที่ สามารถที่จะ ไล่ในเรื่องของ อ่าสิ่งที่เรียกว่าคุณไสยหรือสิ่งที่เรียกว่า สิ่งอัปมงคลไม่ไม่ว่าจะติดอยู่ตามตัวหรือติดตัวหรือติด ที่ร้านค้า นะครับกิจการร้านค้าเนี่ย ให้หมดไปอย่างรวดเร็ว นะครับ ตรงนี้เนี่ย บางอย่างเนี่ยเราสามารถใช้ของที่เรียกว่าจากธรรมชาติ แล้วมาสลายในเรื่องของพลังด้านลบได้นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเรา สังเกตว่าเราดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากๆแล้วเนี่ย สิ่งที่บ้านมนตาแนะนำก็คือว่าให้หานะครับถ้าติดตัวเนี่ยให้หาในเรื่องของไม้ขนุนนะครับ ไม้ขนุนทองลักษณะแบบนี้นะครับ ติดตัวเนี่ย อันนี้จะเสริมเนี่ย ในเมื่อสิ่งที่ไม่ดีต่างๆสิ่งที่ติดขัดอุปสรรคปัญหาอุปสรรคหมดไป ให้เอาสิ่งพวกนี้ ติดตัวไว้นะครับ ตะกรุดขนุนทองเนี่ยจะช่วยเสริมในเรื่องของ เงินทองนะครับช่วยช่วยเสริมในเรื่องของกิจการร้านค้าให้ดี นะครับ ติดตัวไว้ แล้วถ้าเป็นเป็นไปได้นะครับก็จะหาในเรื่องของขนุน เม็ดขนุนนะฮะ ติดตัวไว้เหมือนกันก็ยิ่งดีนะครับ หรือจะเอาในเรื่องของไม้กลายเป็นหินก็ได้ครับลักษณะแบบนี้นะครับที่แกะมาเป็นสำเร็จรูปเนี่ยที่แกะเป็นเรื่องของพระ เดี๋ยวนะครับจะขอดูนิดนึง อืมพอดีจะไม่มีตัวอย่างไม้กลายเป็นหิน ฮะ จะแกะเป็นรูปพระเนี่ยแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นคดไม้นะครับลักษณะแบบเนี้ย ก็จะทำให้ช่วยในเรื่องของการค้าการขายเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับ หรือจะเป็น tiger eye อย่างนี้ก็ได้นะครับ ดวงตาเสือเนี่ย อันนี้ก็ดีสำหรับ ตั้งเอาไว้นะครับ หรือบางคนก็จะเรียก tiger eye ว่าคดไม้สัก นะครับ พวกนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องรางของขลังตามตามตามตำนานเลยที่ช่วยในเรื่องการดึงดูดดึงดูดในเรื่องของทรัพย์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเจอในเรื่องของ สิ่งที่ไม่ดีในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำไม่ว่าจะตกกระทบกับตัวหรือกิจการนะครับ การแก้ไขเนี่ยโดยการใช้ของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเกลือไม่ว่าจะเป็น น้ำมนต์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส้มปล่อยนะครับจะช่วยให้สิ่งที่เรา โดนเนี่ย นะครับ สามารถหลุดออกไปได้ แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับ การหลุดของ อวิชชาหรือสัตว์มืดพวกนี้เนี่ย ถ้าหลุดโดยการที่เราอาบจากน้ำเกลือเนี่ยเขาจะวิ่งกลับไปที่ที่เขามานะครับ ซึ่ง ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เราออกคลิปเมื่อ อาถรรพ์บาปแตกไปเนี่ยก็มีคนทักมานะครับ ไม่อยากให้เราแนะนำในเรื่องของการแก้โดยการใช้เกลือนะครับ แต่นี้เราก็เหมือนกับ เราให้ในเรื่องของความรู้นะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยการแก้สิ่งสิ่งพวกนี้เนี่ย ถ้าเราไปแก้ โดยที่ ใช้ศาสตร์อื่นเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะต้องเสียในเรื่องของเงินที่ราคาที่สูงมากบางอย่างถ้าเราแก้ได้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่า เราก็ได้ประหยัดนะครับ ในสภาพภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ อะไรที่แนะนำแล้วเป็นเป็นประโยชน์สำหรับท่านท่านผู้ฟังแล้วบางทางบ้านมนตาเรารู้เนี่ยเราก็จะนำนำมาบอกมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นในเรื่อง ห้าต้นไม้นะครับที่เขาบอกว่า ป้องกันพูดผีปีศาจนะครับ ได้ดีที่สุดเนี่ยเดี๋ยวมีอะไรบ้างติดตามในคลิปหน้าทางช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ